เยอะมากเลยรถนี่ โอ้ โอ้ ทำไมมันเยอะอย่างงี้นี่รถนี่ โอ้ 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 อะไร โอ้ย มีแต่มือใหม่นะครับ นี่เก๋าเกมนะครับ ลองดูคันนี้นะครับ นี่นะครับ ถ้าคนขับเป็นก็จะอีกแบบหนึ่งนะครับ
ยังไม่ได้ทำงานเลยหอบซะแล้วนะครับ
ครับ ผมก็สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอ็มคนล่าฝันนะครับ นี่ก็กำลังจะมาขึ้นมันนะครับ นี่นะครับ คันใหม่ของเรานะครับ เทรลเลอร์ใหม่ นี่ก็ยางบริดจสโตนนะครับ โครงบิ๊กจิ๋ว เครื่อง TF 115 นะครับ เจ้าพลัง นี่ก็อีกคันหนึ่งนะครับผม PT 95 นะครับ นี่ โอ้ เยอะมากเลยรถนี่ โอ้ โอ้ ทำไมมันเยอะอย่างงี้นี่รถนี่ โอ้ เห็นถ้าฝนตกนะครับผมว่ามันแน่นอนนะครับ ฝนตกนี่ นี่นะครับ โอเคนะครับ นี่นะครับผม มันก็เริ่มจะเห็นแล้วนะครับ ก็เริ่มจะขึ้นมาหน่อยๆนะครับ นี่นะครับ ฝั่งนี้ก็อีกสามคันนะครับ โอ้ รถนี่ ตัดใครตัดมันเลยนะครับ นี่ก็ขับโดยน้องโฟนะครับ บาซีแยก เอา ตามจริงมันก็ไม่ติดแล้วครับ แต่ว่าเห็นกล้องนี่ก็เป็นอย่างนี้แหละคนนี้ <laughs> นี่ อ่ะ เดี๋ยวเก็บก่อนนะครับผม หัวก็จะประมาณนี้ เป็นยังไงบ้างครับ
โอ้ สุดยอดเลยครับ รถแรงมากเลยนะ
โอ้ นี่นะครับ ขึ้นแป๊บเดียวนะครับ โอ้ คันนี้ลุยเดียวเลยบอก คันนี้บอก ตัดคนเดียวเลย <laughs> นี่ยางบริดจสโตนนะครับ อ้าว เหรียญเปลี่ยนยางตอนไหนนี่
ยืม ของยืมมาใส่
ของยืมเหมือนกัน แต่ก่อนเห็นเป็นยางผ้าใบนะครับ คันนี้ อ๋อ นี่ก็ตัดคนเดียวนะครับ นู่น แล้วนู่นอยู่นู่นอีกสองคันนะครับ แล้วพ่อน้องจรวดก็นู่นนะครับ อยู่ฝั่งนู้นนะครับ กำลังไปตัดทำทางนะครับ โอ้ คันนู้นติดเครื่องแล้ว ไปปิดทางนะครับ <laughs> เอา ไปแล้ว เอ้า ฝั่งนู้นติดเครื่องกันแล้ว โอ้ ไดเรก เครื่องนี้ก็มาจากช่างแฟรงค์นะครับ โอ้ ได้คนละ น่าจะได้คนละเสมอระบานะครับคนละกระบะมืดนะครับ เดี๋ยวผมไปตัดต่อนะครับมูลของผมอยู่ทางนู้นนะครับ ไปแล้ว โอ้นี่ถ่ายแบบไกลๆเลยนะครับผม อุ้ยติด ตอนนี้นี่หัวมันต่ำมากนะครับหัวมันค้ำนะครับเวลาถอย โอ้เสียงนี่คำรามเลยคันนี้ ว่ายังไงลุงโฟ
รู้สึกดีครับ
รู้สึกดี
ใช่
จะเต็มรถหรือยังครับรถเราครับ
แต่ใกล้แล้วครับ
เอาเท่าไหร่ดีวันนี้
เอาสักตันห้า
1,500โอ้ เอา5ใช่ไหมแต่1 ตันแมว
ไม่เอาครับ
<laughs> เอา500แต่1 ตันแมว นี่ก็ปีนร่องนะครับไม่ได้เหยียบทางเอาไว้เนาะ ครับ พอแล้ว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 ครับ นี่แหละ พอแล้วพอแล้วพอแล้ว นี่ก็ ขึ้นทางแล้วนะครับผม เอาคันใหม่ขึ้นก่อนครับ โอ้ <laughs> โอ้ น้องเข้ามือใหม่นะครับอาจจะยังไม่อันนี้เท่าไหร่นะครับ เอาคันต่อไปคันไหนเอ่ย เป็นของใคร เอาคันนี้นะครับ โอ้ขึ้นมาแบบแรงๆเลยมันนี่บ่ <laughs> ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ เอา ฝั่งนี้นี่มันเป็นหลุมนะครับในฝั่งตรงนี้นะครับ เอออะไร <laughs> ถอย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  นี่ก็น้องโฟมคนขับนะครับ เอา โอ้อะไร โอ้ย บาดเสียวแทนนี่ขับรถอย่างนี้
เฮ้ยใครเนี่ยใครศาสนาเนี่ย โอ้ อย่าแม่อย่า
มีแต่มือใหม่นะครับ นี่เกาเกมนะครับลองดูคันนี้นะครับ นี่นะครับถ้าคนขับเป็นก็จะอีกแบบหนึ่งนะครับเขาจะรู้จังหวะขึ้นจังหวะ ขึ้นได้แล้วก็ผ่อนนะครับ
เฮ้ยตาตางงก็ได้แต่กำข้างหน้าวะ
<laughs> เดี๋ยวเราไปเอาอีกที่หนึ่งนะครับ อีกทางไปนาเนาะ อีกประมาณหนึ่งรถนะครับ นี่ก็มาเอาอีกที่หนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็เจ้าของจะหว่านข้าวก่อนนะครับ ก็ทำทางเข้าให้เขานะครับ บางฝุ่นหายนะครับผมครั้งนี้นี่ <laughs> มันหลุดนะครับแล้วก็ถอดออกเนาะ โอ้เหยียบไปกลางร่องเลย นี่นะครับเจ้าของจะเข้ามาหว่านแปลงตัวนี้ก่อนนะครับก็ทำทางให้เขานะครับ นี่ก็เป็นมันพ่อน้องจรวดเหมือนกันนะครับ อยู่ติดกันกับตัวเมื่อกี้นะครับ นี่ นะครับ นี่ก็กำลังขัดหัวนะครับ หัวก็ยังไม่ใหญ่มากนะครับก็กำลังสวยๆนะครับ เล็กบ้างใหญ่บ้างปนๆกันไปนะครับ ตรงนี้นี่ตอนที่ปลูกนี่น้องเขาบอกว่าเพี้ยมันลงนะครับตรงนี้ฝั่งนี้นะครับ ตอนเล็กเพี้ยมันลงนะครับ เพิ่งจะหายเพี้ยช่วงฝนตกนะครับ ผมจะให้ดูเครื่องคันนี้นะครับคันนี้นี่เป็น TF 120 DI นะครับ นี่ก็ออกมาได้ประมาณ5ปีนะครับประมาณนี้แหละประมาณ5ปีนะครับ นี่ยางตัวนี้ก็ โอ้ ใช้ตั้งแต่คันเก่าเนาะก็น่าจะอยู่ประมาณ6ปีแล้วแหละยางนะครับ ซื้อมาพร้อมกับของผมนะครับยางเส้นนี้ ยาง 8.25 นะครับ16แต่ว่ามันเป็นลาย ตัวหนังสือลายใหญ่นะครับมันคนละลายกันเนาะแก้มเขานี่เป็น รูปมิชลินเต็มตัวแล้วก็หนังสือตัวใหญ่นะครับ นี่ ส่วนหางนะครับโครงก็จะเป็นโครงพี่กิ้วนะครับ มาเลยก็หน้า 6 นิ้วนะครับหลัง10แล้วก็ รอบจัดก็จะเป็น7 นิ้วนะครับ ส่วนตัวโครงก็7 นิ้วนะครับรอบชนรอบครับ นี่ โอเค เอาให้ว่องหน่อยครับให้ว่องให้ไวหน่อยครับ
ใครระเบิดจากปืนว่ะ
<laughs> โอ้ฝั่งนู้น
ไปปารามิแพร่ป่ะ
มันหัวแกได้นั้น มาแล้วนะครับ ตัวนี้นี่ตัดร่องนะครับนี่ อ๋อ ไม่ได้ ตัวนี้นี่ตัดร่องนะครับ <laughs> นี่ก็ขับโดยพ่อน้องจรวดนะครับ น่าจะได้คันละ 1,000 กว่าบาทนะครับ ไป เดี๋ยวเราไปดูอีกทีหน้าร้านเลยนะครับ